สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับวันนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้ออกมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ได้ออกมาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรวันนี้เป็นโอกาสดีที่ทางบริษัท JPY ได้มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดส่งเสริมปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 และทำไมต้องเป็นโกโก้พันธุ์ IM1 โกโก้สายพันธุ์ IM1 ดีอย่างไร แล้วปลูกแล้วดูแลอย่างไงปลูกแล้วเราเข้าโรงงานที่ไหนปลูกแล้วเรารับซื้อผลผลิตอย่างไรและโกโก้สายพันธุ์ IM1 เรามีผู้พัฒนาสายพันธุ์มีผู้ค้นคว้าวิจัยสายพันธุ์ที่ชัดเจนบริษัท JPY จึงนำมาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูกขออนุญาตนำเรียนว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 ได้รับการพัฒนาค้นคว้าสายพันธุ์ โดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่สาขาไม้ผลคณะผลิตกรรมการเกษตรท่านได้ทำการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี 30 และสายพันธุ์ IM1 ได้ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรแล้ว ลักษณะเด่นและอัตลักษณ์ของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ก็คือปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูงต้านทานต่อโรคเพลี้ยและแมลงศัตรูพืชได้ดีผลใหญ่ผลดกให้ผลผลิตสูงไขมันในเมล็ดสูงเฉลี่ย 52% หมักแล้วมีกรดต่ำแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอมนี่คือเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของโกโก้สายพันธุ์ IM1 และสามารถปลูกได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนี่คือเหตุผลหลักที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้นำโกโก้สายพันธุ์ IM1 มาส่งเสริมขอนำเรียนให้พี่น้องเกษตรกรรับทราบว่า JPY โกโก้ไทยจำกัดเป็น1ใน14กรุ๊ปของมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินฟาร์มมีหน้าที่เพาะกล้าพันธุ์มาร์คลินช็อกโกแลตมีหน้าที่หมักแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์และส่งตลาดคู่ค้า และบริษัทตัวกลางอย่าง JPY โกโก้ไทยจำกัดเป็นบริษัทส่งเสริมบริษัทติดตามดูแลบริษัทที่รับซื้อผลผลิตเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตเพราะฉะนั้นเราทำงานครบวงจรต้นน้ำมาร์คลินฟาร์มเพาะกล้าพันธุ์กลางน้ำ JPY โกโก้ไทยจำกัดส่งเสริมติดตามดูแลรับซื้อผลผลิตคืนเข้า ปลายน้ำมาร์คลินช็อกโกแลตนี่คือเราทำงานครบวงจร เราจะให้พี่น้องเกษตรกรเห็นเราอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามาร์คลินฟาร์มอยู่ที่ไหนและมีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ที่ไหน เรานึกภาพไม่ออกเราอาจจะไม่ได้ไปดูที่มาร์คลินฟาร์มที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวจะให้พี่น้องเกษตรกรดูรูปเป็น แผ่นป้ายไวนิลที่บริษัท JPY ไปดูงานมาหลายครั้งมากตั้งแต่ปี 60 61 เราก็ถ่ายรูปมานะครับบริษัทมาร์คลินฟาร์ม ศูนย์เพาะกล้าพันธุ์โกโก้ IM1 นี่ครับมาร์คลินฟาร์มจำกัดนะครับนี่เป็นรูปท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันนี่ผู้ที่ไปศึกษาดูงานนะครับและเรามี มาร์คลินช็อกโกแลตนี่ครับเรา นำผลผลิตเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตนี่เป็นผลผลิตนะครับคือให้เห็นว่าโบชัวแผ่นพับหรือว่าป้ายไวนิลที่เราทำมาเป็น ข้อมูลให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นว่าสิ่งที่เราส่งเสริมนั้นเราไม่ได้เอาองค์ความรู้มาพูดโดยที่ไม่มี ภาพประกอบหรือรูปหรือความจริงอะไรมาประกอบเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องของพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตคือเรื่องของโกโก้พืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกรโกโก้สายพันธุ์ IM1 นี่ครับ นะฮะเนี่ยลักษณะการปลูก1ไร่170ต้นนะครับปลูกได้3ลักษณะนะครับนี่ก็คือปลูกเชิงเดี่ยวปลูก ผสมผสานกับพืชอื่นๆปลูกแซมในป่าธรรมชาตินี่ครับลงทุนครั้งเดียว ให้ผลผลิตยาวนาน60ปีนี่ครับนี่ก็คือเป็นรูปต่างๆที่ทางบริษัท JPY ได้มาติดไว้โกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตนี่ครับ ก็มานี่เป็นภาพประกอบให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นและนี่เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรได้เห็นนอกจากมาร์คลินฟาร์มแล้วเรายังมีมาร์คลินช็อกโกแลต มาร์คลินช็อกโกแลตนะครับนี่เป็น โรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตที่ อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เปิดมา 17-18 ปีโกโก้พันธุ์ IM1 ส่งเสริมมาตั้งแต่ปี 41 จนกระทั่งถึงปัจจุบันและเราจะส่งเสริมภายใน6,500,000 ต้นไม่ล้นตลาดแน่นอนเราจะรับซื้อเฉพาะพันธุ์ IM1 แล้วนี่โรงงานเราซื้อผลผลิตผลสุกโกโก้สายพันธุ์ IM1 เข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตอันนี้เป็นรูปผู้นำที่เราไปประชุมเมื่อปีที่แล้วที่มาร์คลินช็อกโกแลตผู้นำของเราในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดก็ไปดูข้อมูลไปเห็นโรงงานแล้วก็เอาองค์ความรู้ที่ได้จากเจ้าของสายพันธุ์อาจารย์ดร.สรรละอองศรีมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้พี่น้องเกษตรกรและนี่ก็เป็นผลผลิตผลโกโก้สุกนะครับสายพันธุ์ IM1 เราจะเตรียมส่งเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตนะครับมากน้อยผลสุกทุกลูกจากเกษตรกรที่ปลูกไว้เราต้องเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตอันนี้ก็เป็นผลสุกผลสดก็ประมาณ2ลูกโลนะครับอาจจะ3ลูก1กิโลได้มาตรฐานและการเก็บผลสุกผลสดเราอยากให้เกษตรกรเก็บในลักษณะที่ว่าสุก 100% 95% ถึง 100% ถ้าเขียวก็อย่าให้เขียวเกินไปนะครับอย่างนี้ก็มีสีเขียวแจมมาบ้างอย่างเงี้ยยังก็โอเคอันนี้ก็ประมาณ 90% นะครับก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรดูแลผลโกโก้ของเราให้ดีให้ได้มาตรฐานตามที่มาร์คลินกำหนดผลใหญ่เราก็ได้น้ำหนักเกษตรกรก็ได้ตังค์ก็คือโลประกันขั้นต่ำโลละ8 บาทนะครับถ้าผลเล็กมา เกษตรกรก็อาจจะได้ ผลตอบแทนน้อยและเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตมันก็จะมีแต่เปลือกดังนั้นแล้วเราจะต้องเอาให้มีคุณภาพ ดูแลโกโก้ของเราให้ได้มาตรฐานให้ได้ตาม สิ่งที่มาร์คลินช็อกโกแลตกำหนดคือประมาณ3ลูก1กิโล เป็นสิ่งที่ดีที่สุดหรือ2ลูกโลยิ่งดีเกษตรกรก็ได้หรือ1ลูก1กิโลก็ยิ่งดีนะครับนี่โรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตเดี๋ยวเราจะส่งไปในช่วงบ่ายนะครับ มีมากมีน้อยเราก็ต้องส่งนี่ครับนี่ก็เป็นผลผลิตผลใหญ่เลยนะครับนี่อย่างนี้ลูกละ7ขีด8ขีดนะครับลูกนี้นะครับลูกใหญ่เลยผลใหญ่ผลดกนี่ฮะดูแลดีบำรุงเขาก็ได้ผลใหญ่แบบนี้แล้วก็เก็บมาส่ง JPY JPY ก็จะส่งเข้ามาร์คลินตอนนี้ในการทำเรามี โบชัวแผ่นพับในโบชัวแผ่นพับของ JPY โกโก้ไทยจำกัดมีอยู่ 6 คอลัมน์ด้วยกันนะครับอันเนี้ยเราบอกรายละเอียดไว้หมดเลยนี่คือ JPY โกโก้ไทยจำกัดนะครับเรามี ความสำคัญของโกโก้วิธีการปลูกรายได้เราจะใส่ไว้ในโบชัวกระดาษอาร์ตสีสีแบบนี้ของ JPY โกโก้ไทยจำกัดนี่นะครับของเรามาตรฐานและเกษตรกรปลูกแล้วเรามีสัญญาซื้อขายผลผลิตของ JPY นี่ครับ เรามีสัญญาของ JPY โกโก้ไทยจำกัดนี่เป็นสัญญาที่เกษตรกรได้ทำไว้ JPY ก็ทำสัญญาให้พี่น้องเกษตรกรอันนี้เป็น คู่ฉบับที่ JPY เก็บไว้ต้นฉบับก็ให้ เจ้าของสวนนะครับเกษตรกรไป1ฉบับทำรอบละ10ปีนะครับเรามีสัญญาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อสัญญาไปเรื่อยๆรอบละ10ปีนะครับและเราส่งให้ บริษัทมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินฟาร์มก็จะทำสัญญาให้กับพี่น้องเกษตรกรอีก1ฉบับนี่เป็นสัญญาของมาร์คลินฟาร์มตามระบบเกษตรพันธสัญญาปี 60 Contract Farming นั่นเองนะครับในตัวสัญญาของมาร์คลินจะมีความสำคัญอยู่เป็นโกโก้รุ่นที่1เท่านั้นข้อทำรอบละ30ปีและเป็นโกโก้พัน IM1 รุ่นที่1เท่านั้นนี่นะครับมีสัญญาต้นฉบับกับคู่ฉบับอันนี้คู่ฉบับเตรียมที่จะส่งให้กับเกษตรกรที่ทำไว้คู่ฉบับเกษตรกรต้องเก็บไว้นี่เรามีสัญญาซื้อขายผลผลิตและวันไปส่ง 9,000 เราจะแนะนำวิธีการปลูกอบรมวิธีการปลูกการดูแลเรามีคู่มือการปลูกเทคโนโลยีการปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีเราเอาองค์ความรู้ทุกอย่างที่เรามีได้จาก เจ้าของสายพันธุ์คือได้มาจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีแล้วเรามีคู่มือการปลูกเอามาแนะนำการปลูกนะครับมันจะมีวิธีการปลูกการดูแลการตัดแต่งกิ่งการดูแลเรื่องโรคเพลี้ยโรคแมลงศัตรูพืชที่มันมีอยู่บ้างเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เรามีอยู่ 7-8 หน้าด้วยกันนะครับเป็นคู่มือการปลูกเราส่งเสริมปลูกเรามีคู่มือเรามีองค์ความรู้หลังจากนั้นเราเข้าโรงงานแล้วผลผลิตแบบนี้เข้าโรงงานแล้วมาร์คลินก็จะไปบักเป็นเมล็ดโกโก้แห้งนี่เป็นตัวอย่างเมล็ดโกโก้แห้งนี่ครับ นี่เมล็ดโกโก้แห้งและก็สกัดเอาไขมันในเมล็ดแบบนี้ไขมันในเมล็ดนะครับที่บอกว่ามีสูงเฉลี่ย 52% กลั่นนะครับคัดแยก cocoa butter นะครับนี่เป็นไขมันเป็น cocoa butter ซึ่ง ได้มาจากทางมาร์คลินช็อกโกแลตนะครับได้รับความอนุเคราะห์มาจากท่านอาจารย์ดร.สารอาจารย์กนกเกตให้บริษัท JPY มาเป็นตัวอย่างนะครับแล้วโกโก้ ที่มาแปรรูปมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วไขมันเอาไปทำอะไรเอาไปทำเครื่องสำอางครับนี่ก็เป็นเครื่องสำอางเป็นโลชั่นนี่เป็นสบู่นะครับเอาไปทำยาอุตสาหกรรมใน โกโก้แปรรูปได้หลายอย่างก็คือ 1 ลูกอมลูกกวาดรสช็อกโกแลตเบเกอรี่รสช็อกโกแลตนมกล่องรสช็อกโกแลตคนกินตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่แล้วก็ อุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรมยาสูบ อุตสาหกรรมเครื่องสำอางนี่ก็คือความสำคัญของโกโก้แปรรูปได้หลายอย่างตลาดต้องการสูงมากและผลิตภัณฑ์ที่อยากให้เห็น นี่ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งคือ ช็อกโกแลตที่ได้มาจากมาร์คลินช็อกโกแลตเลยครับของแท้ของมาร์คลินช็อกโกแลตจะมี นี่เลยครับ มาร์คลินช็อกโกแลตนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์มาจากมาร์คลินช็อกโกแลตของอาจารย์ดร.สันอาจารย์กนกเกตอันนี้น้ำหนัก1กิโลของแท้จะมีตามาร์คลินช็อกโกแลตนะครับนี่เราแช่เย็นไว้นะครับ1กิโลเลยนี่เรามีผลิตภัณฑ์อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน เป็นแผ่นนะครับอันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะครับ นะฮะ แล้วอันนี้เราก็เป็นช็อกโกแลตที่เป็น ช็อกโกแลตบาร์นะครับบาร์ 70% ตาช้างนี่ช้างไทยช็อกโกแลตบาร์ 50% นะครับ ตราเบญจรงค์นะครับนี่เราให้เห็นตา ของช็อกโกแลตที่มาร์คลินทำผลิตและจำหน่ายโดยมาร์คลินช็อกโกแลตและอันนี้เป็นโกโก้ powder เป็นโกโก้ผงของมาร์คลินช็อกโกแลตอันนี้นะครับ 100% โกโก้ผงมาร์คลินช็อกโกแลตตามาร์คลินช็อกโกแลตพี่น้องเกษตรกร search ข้อมูลเข้าไปดูว่ามาร์คลินช็อกโกแลตอยู่ที่ไหนมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างและส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี 41 เข้าโรงงานแล้วเนี่ยแปรรูปเป็นอะไรบ้างและตลาดของเราอยู่ไหนไป search ข้อมูลได้เลยไม่ใช่มีเฉพาะผลิตภัณฑ์ตรงนี้นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มาจากมาร์คลินช็อกโกแลตผลิตและจำหน่ายโดยมาร์คลินช็อกโกแลตไม่ได้ไปจ้างโรงงานไหนผลิตมาร์คลินช็อกโกแลตผลิตและจำหน่ายโดยมาร์คลินช็อกโกแลตได้เครื่องหมาย USDA Organic นะครับเครื่องหมายอย.นะครับแล้วก็เครื่องหมายฮาลาล เป็นโกโก้ผงแท้ โกโก้ powder แท้ 100% นะครับนี่แท้ 100% นี่ของเรามีผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วเรามีโรงงานแปรรูปเรามีผลิตภัณฑ์เรามีตลาดส่งออกที่ชัดเจนฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นและนี่ก็เป็น ตลาดคู่ค้านี่มาร์คลินช็อกโกแลตนะครับแผ่นป้ายแผ่นนี้ที่ผมได้มาจากมาร์คลินช็อกโกแลตเตรียมมาจัดงานเกษตรอัจฉริยะและผมมาตั้งไว้ที่ออฟฟิศนะครับคู่ค้า MD m i s i o n Du Pender Manufacture D Chocolate Grace นี่ก็เป็นบริษัทหนึ่งที่ ฝรั่งเศสนะครับเป็น ตลาดคู่ค้าของเราและนี่เป็นเอกสาร งานวิจัย นะครับนี่เป็นงานวิจัยลักษณะทางพฤกษศาสตร์บางประการของโกโก้พันธุ์ลูกผสม IM1 ปัจจุบันนี้ได้รับรองจากกรมวิชาการและตัดคำว่าลูกผสมออกก็คือพันธุ์ IM1 นะครับนี่ฮะทางพฤกษศาสตร์นะครับแล้วลักษณะทางบางประการทาง นี่ฮะการศึกษาสมบัติทางเคมีกายภาพของไขมันสกัดจากเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ IM1 เป็นของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ได้ทำไว้และเราได้รับ เอกสารเหล่านี้มาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นนะครับและตรงนี้ลักษณะพฤกษศาสตร์ทางโกโก้พันธุ์ IM1 เหมือนกันนะครับนี่ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีนะครับนี่ฮะท่านถืออยู่นะครับ บทคัดย่อนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ของงานวิจัยลักษณะงานวิจัยเป็นอย่างไรเราจะให้เห็นหมดเลยนะครับจาก มหาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็คือเอกสารงานวิชาการของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีที่เราเชื่อมั่นทางบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดมีความเชื่อมั่นในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ที่นำมาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูก พี่น้องเกษตรกรก่อนจะตัดสินใจปลูกโกโก้ขอให้พิจารณาให้รอบคอบรอบด้าน 1. โกโก้สายพันธุ์ดี 2. มีโรงงานแปรรูปที่ดี 3. มีตลาดที่ดีความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรเกิดขึ้นแน่นอนเรารับซื้อผลผลิตทุกลูกทุกขนที่เกษตรกรปลูกสายพันธุ์ IM1 ถ้าพันธุ์ชุมพร1ก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่อาจจะเป็นตลาดล่างและไม่ใช่พันธุ์แท้แล้วที่กรมวิชาการกระทรวงเกษตรรับรองนานแล้วเหมือนกันพันธุ์ชุมพร1แต่ที่ออกมาแล้วมันเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนมันกลายพันธุ์คุณภาพไม่ได้ตลาดไม่ต้องการมันเป็นโกโก้เนื้อหมักแล้วมีกรดสูงแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วไม่หอม คุณสมบัติของพันธุ์ชุมพร1ณปัจจุบันไม่เป็นที่ต้องการของตลาดเราจึงไม่สามารถที่จะนำผลผลิตของพันธุ์ชุมพร1มาปนกับพันธุ์ IM1 ได้เพราะฉะนั้นเราจะรับซื้อเฉพาะสายพันธุ์ IM1 ที่พี่น้องเกษตรกรปลูกกัน พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับดูแล้วฟังแล้ว พี่น้องเกษตรกรกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรศึกษาข้อมูลบอกต่อให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้เพื่อเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ พืชแห่งอนาคต การตลาดนำการผลิตของเรามีโรงงานแล้วมีตลาดส่งออกแล้วรอให้พี่น้องเกษตรกรปลูกจำนวน6,500,000 ต้นไม่ล้นตลาดแน่นอนนะครับ เราสร้างงานสร้างป่าสร้างรายได้ลดภาวะโลกร้อนเพราะโกโก้พันธุ์ IM1 ปลูกแบบออร์แกนิกเครื่องหมาย USDA ออร์แกนิกที่เราได้จากผลิตภัณฑ์นี่ครับเครื่องหมาย USDA ออร์แกนิกนะครับนี่นะครับคือเราปลูกแบบอินทรีย์ปลอดภัยทั้งผู้ปลูกปลอดภัยทั้งผู้บริโภคมาช่วยลดภาวะโลกร้อน สร้างงานสร้างป่าสร้างรายได้สร้างอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนปลูกครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน 50-60 ปีมีรายได้ทุกเดือน 9,000 IM1 ต้นละ55 บาท 1 ไร่170 ต้นระยะห่างการปลูกตามคู่มือนะครับ170 ต้นต่อ 1 ไร่รายได้ก็มากกว่า100 ต้นต่อ 1 ไร่ที่หลายบริษัทที่เขาส่งเสริมพันธุ์อื่นก็100 ต้นเราก็ไม่ว่ากันแต่พี่น้องเกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์พิจารณาเพื่อรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนของเราขอแนะนำเกษตรกร โกโก้สายพันธุ์ IM1 พืชทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกรส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดโทรมาติดต่อพูดคุยกันได้โดยตรงกับดร.พัฒน์โกโก้ 095-557-2797 คลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ